มกับภูนะครับจะแข่งเดี่ยว แมตช์แรกที่เจอกันอ่ะ เริ่ม ภูจะได้ขึ้นแก่นก่อนนะครับ ยกมาลูกนี้คุมโซน ห่างๆ เนม เปลี่ยน น้องภูตีเลย drop ขึ้นมาสวยครับ เปลี่ยน เนมจะตีลูกนี้ ห่างเยอะ โอเค กี่แต้ม
ผมได้นะครู มันช็อตลูก
กล้าเล่น drop มากันหน้าน้องภู ยกมาลูกนี้สวยเปลี่ยน นี่เข้าวงมา drop แรงหน่อย มันเลยมาหน่อยอ่ะเกือบโดนแก่นอ่ะ ภู drop 2 แต้ม เนี่ย drop แบบนี้เนม ดี3เป็น3-1ระยะใกล้นะ ไม้นี้ ถ้าใกล้แล้วก็นั่งได้ โยนธรรมดาได้แล้วแต่ โอเคเปลี่ยน ภูเข้าวงมา ตีเปลี่ยน
พี่ภูใช้ท่าใหม่ มาระยะใกล้ไง
นี่วางกันได้ดี
นี่ ดูดิ
ภู เปลี่ยน
ดูเล่นลูกเหรอ ลาย
นี่1 แต้มเนมเป็น2-3
2-3
โอเคเนม
ครับ 3-2
ดี ผู้ตีติดครับสวย เนมต้องสวนแล้ว
โหดจัดเรื่องโหดจัดไม่โหดเลย ไม่โหดเลย เราต้องไป
ตีนะสไลด์ติดเหมือนกันนะ ภู drop ขึ้นมาลูกนี้เลย โอเคเปลี่ยน
ไม่ได้เลย เห็นไหมไม่เปลี่ยน ทำไมเปลี่ยนไม่โลด้วย
นี่วางถึงไหมถึงเป็น1แต้ม
3-3
3-3พูดนะครับคนนี้เมื่อวาง อันดับต้นๆของสนาม โอเคระยะ7 เมตร
ไม่เจ็บเลย6 หรือ 5นี่แหละ5 หรือ 6
สวย
ไม่ถึงน่ะ อันนี้น่าจะไม่ถึง อันนี้น่าจะไม่ถึง
ไม่โดนครับ ใจเย็นไม่ต้องรีบ ยังไม่เปลี่ยนเนมาเข้ามาได้
ติดรับ3
2แต้ม
เปลี่ยน
2แต้มเป็น
5
5-3เนมจะได้ขึ้นแก่นเสือเนม drop มาห่างๆนะครับผู้ลูกนี้ สวย เนมนิดเดียว ตรงนี้กัน ไม่ดี ผู้ ได้อยู่ ได้ไหมอ่ะ เตะเข้าอ๋อเอาอย่างนี้ได้2แต้ม เป็น5เท่า โอเคสวยเปลี่ยน ของภูเข้าวงมา ยกมานิดเดียว ตรงนี้ drop กันนะครับมันยังไม่ดีเท่าไหร่ เนมจะทำ แต้มได้เต็มหรือเปล่า เลย
เลย
เลย โอเคเนมระยะพอดี เลยยังไม่เปลี่ยน ยัง เปลี่ยน เนม ลูกนี้เข้าวงมา ตีไม่โดนยกไม่ถึง วางเข้ามาลูกนี้ ได้หนึ่งแต้มเป็นได้หนึ่งแต้มเป็น 7-5 นี่เสือเนมจะได้เปิดแกน
ไกลเกิน ไม่เล่นได้ ผมบอกเองไงได้เลยเนี่ย มันเล่นได้
ดีเปลี่ยน เนม เปลี่ยน น้องภูวางเข้ามาลูกนี้
ไม่เปลี่ยน
หลุดโซนหรือเปล่า เปลี่ยนแบบห่างๆ เปลี่ยนเนม
อันนั้นพี่เนมน่าจะไม่ ตายเอาไป ไม่เอา
ไม่ถึงอ่ะ โอเค2แต้มเป็น7เท่า ดรอปได้ดีลูกนี้เนมซัด
เต็มข้อ
เต็มข้อล่อเต็มแข้งไหมลูกนี้ เตะ เกือบโดนแก่น ลูกสองขอกันก็เลย
เจ็ดอะไร พี่ตีเก็บ ตีทำไมเก็บ3เต็มเลย
2แต้ม3แต้ม เป็น10-7โอเคสวย เนี่ยมั่นใจแล้วภูเล่นมั่นใจแล้วภู drop ได้แล้ว แต่ก่อนภูไม่ drop เลย เนมนิดเดียว อีกหนึ่งลูก กล้าเล่นดิ ตีติด อย่างน้อยเราตีตัดแต้มได้ เปลี่ยน กล้าเล่นเปลี่ยน โอ้ตีติดรับ2เป็น12-7 ดับขึ้นมาเนี่ย ภูดับมั่นใจมาก พุทธอย่าเล่นพุทธ ไป เปิดทาง ภู เลย ลูกนี้ไก่จะตีตัดแต้มเลยไม่โดนครับ นี่มีโอกาสทำแต้มไม้นี้2แต้มเป็น9-12สวย ลูกนี้น้องภู ดรอปขึ้นมาเปลี่ยน เสือเนมครับเข้าวงมา ยก ติดด้วย2แต้มในสนาม
2แต้มไปสนาม
ผู้ตีจะตีตัดแต้มนะครับลูกนี้ไม่โดน เอาไงครับลูกสุดท้ายในมือ ตีตัดแต้มไม่ออกไม่หมดในสนามยังอยู่2เนม จะเก็บ3เต็มหรือเปล่า ใส่โอเค3แต้มเป็น12เท่าอ่ะมาแล้วไม้ตัดสินแล้ว อ่านเกมไม่ดีไม้สุดท้ายครับขณะนี้12เท่า ระหว่างน้องภูกับพี่เนม ไม้ตัดสินใครจะนิ่งกว่ากัน เปลี่ยน นิ่ม เปลี่ยน เลยอ่ะลูกนี้ต้องละเอียดหน่อยนะ เดินมาดูลายดู เกมให้ดีเพราะว่าแต้มสำคัญแล้ว ตรงนี้ เรียบร้อยเกมอ่ะ shake hands
ตาเฉย
เป็นไรเป็นการซ้อม
พี่ภูนำพี่เนมพี่เนมพลิกได้